ในปี 2024 นัท นักศึกษาหนุ่มวัย 22 ปีกำลังนั่งอยู่ในห้องสมุด ที่มีบรรยากาศเงียบสงบแต่เขากลับรู้สึกเบื่อหน่าย และหมดหวังกับอนาคตของตัวเองเขามีหนี้สินการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเขาอยากเป็นอิสระทางการเงิน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนขณะที่นัทนั่งอ่านหนังสืออยู่ในมุมของห้องสมุดเขาสะดุดตากับหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากุญแจสู่ความมั่งคั่ง ปกหนังสือมีลวดลายที่ดูโบราณเมื่อเขาเปิดอ่านเขาพบว่ามีบทที่พูดถึงการเดินทางข้ามเวลา ซึ่งสามารถนำเขาย้อนกลับไปยังปี 1920 ได้ การย้อนเวลา หลังจากนั้นนัทตัดสินใจลองท่องคาถาในหนังสือ ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในห้วงของเวลาแสงจ้ารอบตัวทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น และกลัวในเวลาเดียวกัน การพบกับนักลงทุน เมื่อฟื้นตัวจากการเดินทางนัทพบว่าตัวเองอยู่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยรถยนต์โบราณผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสไตล์ยุค 20 เขาเดินไปตามถนนจนพบกับนักลงทุนชื่อคุณจรที่กำลังพูดคุยกับกลุ่มคนเกี่ยวกับธุรกิจของเขา การเปลี่ยนแปลงแนวคิด นัทได้เข้าไปพูดคุยกับคุณจรและได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคิด และการดำเนินชีวิตของเขาคุณจรได้แบ่งปันประสบการณ์ในการลงทุน และความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย และการสร้างนิสัยเชิงบวกอันได้แก่ 1. การมองโลกในแง่ดี คุณจรได้สอนนัทเกี่ยวกับความสำคัญของการมองโลกในแง่ดี โดยยกตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการมีทัศนคติที่ดี เช่นการมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด 2. การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจรอธิบายถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวัดผลได้เขาแนะนำให้นัทเขียนเป้าหมายของตนเองลงบนกระดาษ และแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน หรือแต่ละสัปดาห์ 3. การใฝ่รู้ คุณจรยังได้เน้นถึงความสำคัญของการสร้างนิสัยที่ดี เช่นการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน และการใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง นัทเริ่มเข้าใจว่าพฤติกรรมเล็กๆในชีวิตประจำวันสามารถส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาวได้ 4. การให้และแบ่งปัน อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่คุณจรได้ถ่ายทอดคือความสำคัญของการให้และแบ่งปัน โดยเฉพาะกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนัทเริ่มเข้าใจว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่เพียงแต่ทำให้เขารู้สึกดี แต่ยังสร้างเครือข่ายและโอกาสใหม่ๆในชีวิต การกลับมา หลังจากใช้เวลาหลายวันเรียนรู้จากคุณจรนัทตัดสินใจกลับมายังปี 2024 ด้วยความมั่นใจเขารู้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และพฤติกรรมเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น เมื่อกลับมาที่ปี 2024 นัทเริ่มนำแนวคิดใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันเขาตั้งเป้าหมายในการออมเงินเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนและแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆของเขา และเขาเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงนี้ บทสรุป เรื่องราวของนัทไม่เพียงแต่เป็นการเดินทางข้ามเวลา แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมเห็นถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงแนวคิดและพฤติกรรม โดยผ่านบทเรียนที่เขาได้รับจากอดีตผู้ชม จะได้รับแรงบันดาลใจในการปรับปรุงวิธีดำเนินชีวิตของตนเอง และเริ่มต้นเส้นทางสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นใจ